นึกตามผมนะครับ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง อยู่ในจุดที่อยากได้อะไรก็น่าจะได้ อยากใช้ชีวิตเพื่อตัวเองอย่างไร ก็น่าจะชี้นิ้วสั่งได้หมด แต่ไม่ เรียนมหาวิทยาลัยรัฐก็นั่งทานข้าวข้างทางง่ายๆ แถวตรอกซอกซอยท่าพระจันทร์ ต่อคิวอย่างถูกต้อง เดินผ่านผู้ใหญ่ก็โค้งแล้วโค้งอีก เรียนต่อปริญญาต่างประเทศที่ใช้เส้นสายไม่ได้เลย ก็ขยันขันแข็งจนประสบความสำเร็จระดับโลก ในรางวัลที่เอาเงินเอาเส้นซื้อไม่ได้ โตขึ้นมางานทุกชนิดต้องขอทำด้วยตัวเองไม่พึ่งใคร ลงพื้นที่เดินบนพื้นดิน กินกลางพื้นทรายอยู่เป็นนิจ จนเป็นที่รู้กันในหมู่ชาวบ้านในพื้นที่ลำบาก น้ำท่วมก็ไปอยู่ตรงนั้น เกษตรพื้นราบ เกษตรพื้นที่สูงไปมาหมด สองอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง ก็เพิ่งเดินทางข้ามตำบลแล้ว ตำบลเล่า จนหลายๆคนถามว่าต้องทำงานหนักขนาดนั้นจริงๆเหรอ กลับถึงที่พักก็ทำงานถึงหกโมงเช้า เน้นว่าทำงานยาวถึงหกโมงเช้า นอน สี่ถึงห้า ชั่วโมง ตื่นมาก็ลุยงาน